พี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะก็ได้ทำเมนู ต้มบักหอยเชอรี่ กับต้มหอยจูบ หรือหอยขมนะพี่น้องนะนี่ ก็ได้แช่น้ำไว้ประมาณคืนกว่าๆพี่น้อง นี่คายน้ำออกดีพี่น้อง นี่อายยังทวนๆร้อนๆอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่งออกจากเตาใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานพี่น้องนี่ ก็2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งแต่ละพี่น้องอายทวนๆนี่พี่น้อง ก็ได้ล้างน้ำทำความสะอาดเอาเกลือล้างอย่างดีพี่น้อง นี่ เอาเกลือโรยลงไปแล้วก็คลุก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 แล้วก็ล้างน้ำเลยพี่น้องนี่ หอยเชอรี่เห็นว่าหน่วยน้อยจังซี่นี่หัวเต็มเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ มึงอายทวนๆนี่พี่น้องนี่ออกจากเตาใหม่พี่น้องเด้อเด้อเฮ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ จักหน่อยอ้นศิลปะก็สิ เฮ็ด เมนูอ่อมบักหอยต่อให้พี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็เบิ่งเมนูต้มหอยจิ้มแจ่วไปก่อนพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ตำแจ่วพี่น้องนี่เลยมาอัปเดต ต้มบักหอยแล้วล่ะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่ เฮ้ยพี่น้องนี่มึงเจอพี่น้อง นี่ เฮ้ยอายทวนๆออกจากเตาพี่น้องนี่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  เฮ้ย เฮ้ยกินกับข้าวแลงพี่น้องเอ้ยเบิดเท่านั้นพี่น้องนี่ ก็มีบางหน่วยก็เต็มเนาะพี่น้องเนาะบางหน่วยก็บ่เต็มนี่แต่ว่านี่เต็มพี่น้องนี่เต็มบั่มเลยพี่น้อง นี่